บุคคลที่ท่านรัก
ครับร่วม
ก็ขอเชิญชวนได้เลยนะคะ
บุญกับโครงการ
ผู้ที่จะเข้ามาอุปสมบทในครั้งนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆไม่ต้องกังวล
ให้ใจได้บวชครั้งที่สิบสอง
ว่าจะเดินทางไปอย่างไรก็มาปรึกษา
นะครับ
มาลงชื่อมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์แห่งนี้
ถวายเป็นพระกุศล นะครับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ กับทีมงานจิตอาสาคุณธรรมสวพเอฟเอ็มเก้าหนึ่งเรา
แล้วก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะคะมาร่วมกันเป็น เจ้าภาพบวชพระในโครงการให้ใจได้บวชครั้งที่สิบสองนี้
นะครับซึ่งปีนี้นะครับก็จะบวชที่
นะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
วัดใหม่ชัยมงคลย่านซื่อนะครับตำบลบ้านช้างอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ในการครั้งนี้มีพระอาจารย์หลวงพ่ออลงกตท่านมาเทศนาธรรมด้วย
ครับก็ขอ อนุโมทนาบุญนะครับคุณผู้หญิง
สาธุขอให้ท่านและครอบครัวนะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์
ครับ ที่ตลาดสมกรนะครับท่านใดที่
อายุยืนยาว
อยากจะร่วมบุญนะครับหรือจะเป็นเจ้าภาพ
ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะทำกิจการอะไรก็ขอให้ขึ้นง่ายขายคล่อง
ผ้าไตรหรือบวชพระหนึ่งรูปนะครับก็ขอเชิญได้ที่
มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาจากทุกทิศทุกทาง
ตลาดสมกร หรือติดต่อที่ทีมงานกระปุกบุญทุกท่านนะครับที่
ราวกับปาฏิหาริย์ ให้ท่านเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่มีวันหมดไว้ทำบุญทำทานอย่างมีความสุขตลอดไปนะขอกราบเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมกัน
ครับสาธุนะครับ บริเวณที่อยู่นะครับตรงวินมอไซค์
เป็นเจ้าภาพนะ
นะครับอยู่
บวชพระ
ที่วินมอไซค์
ในโครงการให้ใจได้บวชครั้งที่สิบสองกันนะคะ
ก็ขอบคุณทางอาจารย์แมวนะครับ
โครงการนี้จัดมาแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสองครั้งที่สิบสองนี้จะมีขึ้น
ลงแก้วนะครับที่มา นะครับช่วยบอกบุญวันนี้ นะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วย
ในวันอาทิตย์ที่ สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมายกำหนดการจะมีด้วยกันสามวัน วันเสาร์ที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าช่วงเช้านะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะขอท่านและครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์
คนก็ คนน้อยนะครับวันนี้ นะครับช่วงนี้ก็วันนี้วันเลือกตั้งด้วยเนาะ
อายุยืนยาวโชคดีดวงดีและมีความสุขเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย
คนก็น่าจะไปเลือกตั้งกันอยู่นะครับตอนนี้ก็เช้าอยู่ นะครับส่วนท่านที่จะร่วมบุญ
เหลือกินเหลือใช้ไม่มีวันหมดอย่างมีความสุขตลอดไป
นะครับก็ ร่วมบุญได้ที่หมายเลขบัญชี ไทยพาณิชย์นะครับ
โดยวันเสาร์ที่ เก้า
สองหนึ่งหนึ่ง
กรกฎาคม
สองสี่หนึ่ง
ช่วงเช้า
สี่สี่สองสอง
ก็จะ
นะครับเข้า
มีพิธีปลงผมนาค
ร่วมบุญหรือเป็นเจ้าภาพพระไตร
หลังจากนั้นก็จะมีการเทศนาต่อนาค
นะครับกับโครงการให้ใจได้บวช ครั้งที่สิบสอง
โดย
นะครับหรือท่านจะร่วมเป็นเจ้าภาพ
ความเมตตาของพระอาจารย์หลวงพ่ออลงกตเจ้าวัดวัดพระบาทน้ำพุ
พระไตรหนึ่งชุดนะครับก็หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับก็ขออนุโมทนาบุญ
ช่วงเย็น ก็จะมี
นะครับสำหรับคนที่ร่วมบุญนะครับเช้านี้
พิธี การทำขวัญนาคโดยเป็นเจ้าคุณสมเด็จ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
มา